โอเค สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องในช่องนะครับ <coughs> วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปนะครับรีวิว นะครับเลนส์นะครับเจ้า เลนส์ tele นะครับ เจ้า 70-200 นะครับ 70-200 Mark II นะครับ IS นะครับ หรือชื่อรุ่นว่า Canon Zoom นะครับเลนส์ EF 70-200 นะครับ f 2.8 L IS Mark II SUM USM นะครับขออภัย ครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี้นะครับกับ กล้องนะครับ mirrorless Canon R8 นะครับ Full Frame mirrorless นะครับ แล้วก็ มี อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์แปลง จาก อะไรเนี่ย EF เป็น RF นะครับ เป็น CDR นะครับ ถ้าประกอบกันแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบในการใช้ แบบ มาดูด้วยนะครับว่า ภาพนะครับจะเป็นยังไง อันนี้นะครับบอกสเปคคร่าวๆนะครับ ของ เลนส์ตัวนี้นะครับ เลนส์ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ tele นะครับหรือเลนส์ซูมของ Canon นะครับ จะมีออกมา เป็น Mark 1นะครับ เริ่มจาก f 2.8 นะครับ Mark 1นะครับ ก็คือเป็นเลนส์ รูรับแสง 2.8 เนี่ย นะครับ จะเป็นก่อนตัวนี้นะจะมี Mark 1นะครับ แล้วก็จะเป็น Mark 2 Mark 2ก็จะพัฒนาจาก Mark 1 มาครับ โดยการเพิ่มชิ้นเลนส์นะครับ ชิ้นเลนส์เข้าไปในนี้ทำระบบโฟกัสใหม่นะครับ ได้ระบบโฟกัสเป็นแบบ ระบบโฟกัสที่ฉลาดขึ้นนะครับ ระบบอัจฉริยะมากขึ้น นะครับแล้วก็ ก่อนจะ หลังจากตัวนี้เสร็จนะครับ ก็จะไปเป็น Mark 3 นะครับ ซึ่ง Mark 3 ก็จะ ปรับปรุงจากตัวนี้ไปนะครับ ชิ้นเลนส์ก็จะมีความใกล้เคียงกันกับตัวนี้นะครับ เพียงแต่ว่า จะผ่านการเคลือบนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งระบบโฟกัสก็พัฒนาขึ้นจากตัวนี้นะครับจะเป็น Mark 3 แต่ตัวนี้จะเป็น Mark 2 นะครับ Mark 2 เราจะมารีวิวของ Mark 2 นะครับ ถ้าที่ผมไปใช้งานนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ นะครับของช่างภาพมืออาชีพนะครับ มืออาชีพก็จะใช้ Mark 2 Mark 3 นะครับ หรือเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3นะครับ ข้อสังเกตได้ก็คือมันจะมีตัวนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมค่อยดูใกล้ๆตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเขียนว่า2นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนสเปคคร่าวๆนะครับนะสเปคคร่าวๆก็คือ ระยะที่ 70 นะแล้วก็ถึง 200 นะครับ ระยะนี้นะครับ โดยรูรับแสง f 2.8 ตลอดช่วงนะครับในการถ่ายนะครับ f ที่แคบที่สุดนะครับ f 32 ครับแคบที่สุดถ้ากว้างสุดคือ f 2.8 นะครับ ตัวนี้แล้วก็สิ่งที่อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1,490 กรัมนะครับ ก็คือเกือบ 1 โลครึ่งนะครับ เฉพาะเลนส์นะครับ ส่วน hood นะครับจะเป็น hood ของ ET87 นะครับ ระยะนะครับเลนส์นะครับฟิลเตอร์เนี่ยจะเป็น 77 มิลลิเมตรนะครับ 77 มิลลิเมตรตอนนี้ผมใส่ฟิลเตอร์นะครับในการกรองด้วยนะครับมาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะลองปรับเปิดแล้วนะครับ ปรับค่านะครับ ไปที่ f 2.8 เลยนะครับ f 2.8 ISO ISO นะครับเดี๋ยว <coughs> จะอยู่ที่เอาลบลงมา ISO ต่ำที่สุดแล้วกันครับ 100 นะครับ speed shutter เอาขึ้นไปหน่อยนะครับ ประมาณสัก500 โอ้โห ซูมนะครับผมก็จะถ่ายหนังสือดูนะครับโฟกัสถ่ายโฟกัสถ่ายทีนี้ผมจะถ่ายหนังสือขวามือนะครับโฟกัสถ่ายนะครับก็จะได้ภาพมานะครับเดี๋ยวนะครับ <coughs> ความสะอาดเซนเซอร์เลนส์ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับนะสายที่เป็นสายสปอร์ตนะครับ หรือสายทุกสายนะครับสายถ่ายภาพ portrait นะครับ ถ่ายภาพต่างๆเนี่ยก็จะเหมาะกับตัวนี้นะครับ ส่วนมากแล้วผมเอาไปถ่ายงานด้าน portrait แล้วก็สปอร์ตนะครับ อย่างเช่นงานวิ่งนะครับ งานกีฬา งานฟุตบอลนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับในการถ่าย ก็จะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับตอนนี้ผมลองปรับที่ระยะนะครับ ระยะแรกเมื่อกี้นะก็คือ Speed shutter 1/500 นะครับ f 2.8 นะครับ ISO 100 นะครับ โอ้ เดี๋ยวผมปรับใหม่ก่อน เป็นภาพ picture นะเป็นไฟล์ถ่ายภาพ ธรรมดานะครับไม่ใช่ภาพ ไฟล์ RAW อะไรนะครับเป็นไฟล์แบบธรรมดาเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ละลายหลังนะครับ เปิดซูมไปสุดที่ระยะ200ตอนนี้ผมจะอยู่ที่ระยะ70นะครับ70ถ่ายแล้ว ระยะ100นะครับ ไประยะ200นะครับ ตอนนี้จะมีอยู่3ระยะที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ100จะมีภาพตัวอย่างนะครับให้ดูว่าเป็นยังไงครับรายละเอียด detail ก็ ประมาณนี้นะครับทีนี้ผมจะถ่าย เป็นเปิด F แคบหน่อยนะครับ ผมจะเปิด F ที่ F 4.5 นะครับ อันนี้เราจะต้องดัน speed shutter ลงมาแล้วนะครับ speed shutter สัก200เพิ่มดัน ISO ขึ้นหน่อยนิดนึงนะครับตอนนี้ ผมถ่ายที่ ระยะเดิมนะครับแต่ตอนนี้เวลานะครับก็อยู่ประมาณตอนนี้อยู่ที่บ่าย 4:30 นะครับมาดูแสงแดดจะเป็นยังไง นะครับตอนนี้ผมถ่ายที่ ระยะ70ครับ f 4.5 ISO อยู่ที่125เนี่ยครับแล้วก็ speed shutter อยู่ที่200นะไม่ใช่ speed shutter ที่ 1/200 ครับ ครับ70นะครับ ถ่ายแล้ว100นะครับ ถ่ายหนังสือนะครับ อึ๊บโฟกัสก่อนแตะก่อน แล้วก็ ระยะที่200ครับ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ ผมซูมไปที่ เดี๋ยวเราจะไปลองไปดูภาพตัวอย่างกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ ผมถ่ายอยู่ที่ระยะแรกระยะที่ อ๋อนี่ f 45 ระยะที่70นะครับอันนี้คือระยะที่70ครับ ISO 170นะครับ f 2.8 Speed Shutter 1/500 นะครับมาดู detail กัน ซูมเข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ยังเห็นตัวหนังสือที่ชัดนะครับที่ชัดอยู่ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นระยะที่ 100 นะครับ ระยะ 100 f 2.8 นะครับ ISO เหมือนเดิมครับ ซูมเข้าไประยะ 100 <coughs> ก็จะเห็นได้ว่าละลาย หลังมากขึ้นนะครับ แล้วก็รายละเอียด detail เนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ คมชัดนะครับ ต่อไปมาดูที่ระยะ 200 นะครับ ซูมสุดเลยนะครับ ระยะนี้ก็จะละลายเต็มที่เลยนะครับ ตามขอบนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียด detail นะครับของตัวอักษรนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือระยะ 200 นะครับ ISO 100 นะครับ f 2.8 นะครับ แล้วก็ speed shutter 1/500 นะครับ <coughs> ก็ ประมาณนี้นะครับ ไฟล์ นะครับ ถ่ายประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ ตัวนี้ จะมีภาพตัวอย่างให้ดู นะครับ เราจะมาดูกันว่าภาพตัวอย่างจะเป็นอย่างไร นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว จะให้ดูภาพตัวอย่างแล้วก็ มาพูดคุยถึงเรื่องราคาก่อนนะครับ จากที่เราได้ดูภาพตัวอย่างไปแล้วนะครับ ราคา ของเจ้าตัวนี้นะครับ เฉพาะ ถ้าเป็น ตอนนี้ผมหาซื้อได้มือสองนะครับ มือสองนะครับ จากร้านนะครับ ถ้า อยู่ที่กรุงเทพนะครับ มือสองผมซื้อได้ที่ 31,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้วันที่ 30 มกราคม 2567 นะครับ ปี 67 นะครับ ผมซื้อมาในราคา 31,000 บาทนะครับ แต่ว่าราคานะครับ ถ้าเป็น Mark 1นะครับ มันจะอยู่ที่ ราคา ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 นะครับ ถ้าสภาพดีหน่อยก็ 30,000 แต่ถ้าสภาพไม่ค่อยดีหรือพอใช้หรืออะไรเงี้ยประมาณ 20,000 ต้นๆ ก็หาซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Mark 2นะครับ จะเริ่มอยู่ที่ 20,000 เอ้ย ขออภัยครับ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ สภาพดีๆหน่อยก็ 30,000 ปะกว่าๆนะครับ แต่โดยรวมนะครับ ดูตรงนี้แล้วผมซื้อมา สภาพก็โอเคเลยนะครับ สภาพไม่ได้มีตำหนิอะไรเลย นะครับ ตรงนี้ซื้อมานะครับ ในนี้ก็จะมี โหมดต่างๆนะครับ <coughs> นี่ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า มี ตัวนี้สามารถปรับได้ว่าจะให้ ระยะโฟกัสนะครับ อยู่ที่ระยะไหนครับ อย่างเช่น 1.2 เมตร หรือ 2.5 เมตรนะครับ ตอนนี้ผมปรับเป็น 1.2 เมตร อันนี้โฟกัสนะครับเป็น auto focus หรือ manual นะครับ ตรงนี้นะ ตัวนี้ การสั่นนะครับ เปิดหรือปิดนะครับ เปิดหรือปิด การสั่นนะครับเขามีมาให้ทั้งหมด 4 stop นะครับ4 stop เป็นการสั่นตัวนี้โหมด 1 โหมด 2โหมด 1สำหรับถ่ายแบบธรรมดานะครับ โหมด 2 ก็คือแบบของเราเนี่ยเขาจะมีการเคลื่อนไหว หรือมีการที่เคลื่อนที่เยอะหน่อยก็จะใช้โหมด 2 นะครับ ตัวนี้ การทำงานของเลนส์ก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็หนักพอสมควรครับ ส่วนมากผมก็จะไปติดขาตั้งกล้องนะครับ ตรงนี้ ติดเข้าไป นะครับแล้วก็จะสามารถถ่ายได้นะครับ <coughs> สามารถส่องถ่ายได้ อันนี้ก็จะเป็นการ รีวิวคร่าวๆนะครับรีวิวคร่าวๆถ้าใครอยากเห็นภาพตัวอย่างเดี๋ยวผมลงให้ดูนะเป็นภาพตัวอย่างนะครับ ก็วันนี้ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าตัวนี้ต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ